ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยเราจะบอกวิธีในการเก็บหมูนะครับไปทั้งหมูสไลด์นะครับ หรือว่า หมูบดนะครับ หรือจะนำไปใช้กับไก่หรือว่าเนื้อวัวก็ได้นะครับ สามารถใช้วิธีเดียวกัน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ เราเลยจำเป็นต้อง ออกจากบ้านน้อยลงนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากให้ผมบอกทริคในการเข้าครัวอะไรนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บรักษานะครับ หมูนะครับ อันนี้เป็น เนื้อหมูสไลด์นะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ แล้วก็หมูบดนะครับ แล้วก็ถุงที่ผมเลือกวันนี้นะครับ เป็นถุงเย็นนะครับ เนื่องจากถุงเย็นเนี่ย เวลาเรานำไปใส่ช่อง freeze นะครับ มันจะไม่กรอบแล้วก็ไม่แตกนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะขุ่นๆเหนียวๆแบบนี้นะครับ ซึ่ง มันจะดีกว่าถุงร้อนนะครับ เพราะว่าถุงร้อนเนี่ยเวลานำไปใส่ช่อง freeze เนี่ย เวลามันแข็งตัวใช่ไหมครับ มันจะกรอบนะครับ แล้วบางทีมันอาจจะเข้าไปในร่องเนื้อหมูสับหรือว่าเนื้อหมูสไลด์เนี่ย เวลาเรา นำออกมาแกะใช้เนี่ย มันอาจจะติดไปในเนื้อสัตว์ของเราได้นะครับทำให้เวลาเรากินเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ก็เลยแนะนำให้ใช้เป็นถุงเย็นนะครับ มันจะมีความเหนียวกว่านะครับ แล้วก็โดนความเย็นแล้วเนี่ยมันจะไม่กรอบนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มจาก หมูสไลด์ก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้การกะเอานะครับ เพราะว่าอันนี้ที่บ้านผมก็ อยู่กันแค่ไม่กี่คนนะครับ ก็จะใส่ถุงเนี่ย แค่หนึ่งมื้อนะครับ หนึ่งมื้อผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำ ตัวเนื้อหมูนะครับ แบะออกนะครับ ที่เราแบออกให้มันแบนอย่างเงี้ยเนื่องจาก จะได้จัดเก็บได้แบบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ความเย็นเนี่ยสามารถเข้าไปตัวเนื้อหมูได้อย่างทั่วถึงนะครับ ถึงแกนกลางนะครับ ก็จะทำให้เนื้อหมูของเราเนี่ยเก็บได้นานนะครับ แล้วก็ ประหยัดพื้นที่นะครับในการเก็บนะครับ แค่นี้เองครับ สำหรับตัวหมูบดก็เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นถุงเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ช่องฟรีซนะครับ เนี่ยผมก็จะใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ก็สำหรับนำออกมาทำ1-2 มื้อนะครับ แล้วก็ กดๆนะครับ บี้ๆให้มันแบนๆเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พับนะครับ แค่นี้ก็พอครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้จนหมดนะครับ ผมก็จะนำถุงพลาสติกนะครับอันนี้เป็นถุงพลาสติก ที่ใช้แล้วรอบนึงนะครับแต่เป็นถุงพลาสติกที่สะอาดนะครับ นำมาใส่ตัวหมูของเราอีกทีนะครับอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ผูกครับ เราก็นำไปใส่ตู้เย็นได้เลยนะครับ